สวัสดีครับผม
ยอดนิยม
วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับซ่องไม่ซิ่งก็ยกนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เป็นพัดยศนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับผม หลังยันตีนะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นเหมือนผมบ้างนะครับ อันนี้ก็เลี่ยมทองนะครับ ผม สวยนะครับอันนี้ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่นะครับ แล้วก็จะมี กนกนะครับ เป็นก็อย่างพัดนะครับ ข้างหลังก็เป็นยันตรีนะครับผม อันนี้ไม่ได้กล้องมาส่องให้ดูนะครับ จะให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างที่ผมเคยลงไปนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ดีหน่อยก็คือมันเป็นตรงของจริงเลยนะครับ ไม่ใช่ในหนังสือแล้วนะครับ ตอนนี้ ให้ดูเป็นของจริงนะครับ อันนี้ปีสองหนึ่งนะครับ รุ่นแรกจะเป็นปีหนึ่งหกนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นปีสองหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้ดูซูมชัดๆ เอาแบบอันนี้อีกทีนะครับ นี่ ยันแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปของผมนะครับ คลิปย้อนหลังนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าผมเคยลงไปแล้วนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะเกือบทุกรุ่นนะครับ ช่วงหลังๆมาก็ห่างเหินหน่อย เดี๋ยวเอาของจริงให้ดูดีกว่านะครับ อันนี้ของจริงแน่นอน เลี่ยมทองด้วยนะครับ สวยมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมีอีกหลายองค์นะครับ เดี๋ยวให้ อันนี้อีกนะครับ เดี๋ยวดู เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาอันนี้ให้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆดูย้อนหลังจะเห็นชัดเลยนะครับ ว่าผมเคยลงไปแล้วนะครับ มันจะมีตำหนินะครับ มีจำนวนการสร้างนะครับ ว่าปีอะไรปีอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค วันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ